ครับพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนเพื่อนที่คิดถึงทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ มาพบมาปะกันอีกแล้วนะครับ <laughs> อ่ะ ก็ช่องเฉลิมศรีสมโภชน์นะครับ ไม่ว่าท่านจะอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศก็สามารถรับชมกันได้นะครับ ทาง YouTube และก็ทาง Facebook นะครับได้ทั้งสองทาง นะครับ เพราะฉะนั้น วันนี้ผมก็จะมาตามติดสถานการณ์ให้พ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆทางบ้าน ได้รับชมดูนะครับนะว่ามีชาวบ้านและประชาชน นะครับที่มีสิทธิ์ วันนี้ก็ เป็นวันที่ยี่สิบหกนะครับเนาะก็จะเป็นเลขบัตรประชาชนหมายเลขหนึ่งสองสามนะครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยว วันนี้ก็รู้สึกว่ามากหน่อยนะครับประชาชนจะอุ่นหนาฝาคั่งนะครับเป็นผู้ที่มีสิทธิ์นะครับ เมื่อวานนี้ยังไม่พอเท่าไหร่นะครับ เมื่อวานนี้มัน หมายเลขบัตรประชาชนเลขศูนย์นะครับส่วนมากก็จะเป็นของคนพิการนะครับ ว่าได้ เงียวแล้วมานะ เงียวแล้วมาก็เดี๋ยวเขาอย่าง
เข้าแกนี่เข้าคิวของแก
เออเออเอาฝาดเลย
แกแหละ
ผมผมครับ
เอาของน้องนี่ชี้อัน
บอกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บอกให้ตันถึงหรอกแค่เอาคิ้วไว้ตอนนั้นนะ
อ๋อใจเอาคิวของคุณแหละ
ครับของผมเออเดี๋ยวผมทำเสร็จแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวพอใกล้ๆแล้วผมจะมา
มานี่นะ เดี๋ยวอันนี้กับเดี๋ยวเขามาแทนนี่
ครับครับครับ อันนี้อยู่บ้านไหนนะครับ อ๋ออยู่เมืองตึงนะครับ นี่ก็เมืองตึงนะครับ อยู่ที่ไหนกันพ่อครับเนี่ย
ครับอยู่บ้านใหม่วังเหนือ
มอบ้านใหม่แล้วป้าแล้วครับ
ป้าอยู่แม่พริกเจ้า
แม่พริกนะครับ แล้วนั่นล่ะครับ อ๋อมากันหลายวันนี้มีสิทธิ์ เลขบัตรประชาชนวันนี้มันสามเนาะ หนึ่งสองสาม อ่า
สามสามหมายเลขเลย
ครับตามหมายเลขแต่ว่านี้บ่ค่อยจะมีคนเท่าใดครับ แต่ว่าผมก็มาติดตามสถานการณ์อยู่ <laughs>
อันนี้บ้าน